ก็โอเควันนี้ก็สวัสดีครับผมกลับมาพบกับผมประธานพรเกมเมอร์ชาแนลทีวีวันนี้มารีวิว deck บัดดี้ไฟของยูกะ ก็รหัสก็อันนี้ เอส ที ดี ศูนย์ หนึ่ง เป็น อันนี้ ต้องบอกก่อนว่า ผมยังไม่ได้เล่น เอามาตัด sleeve ไปก่อน เพราะว่า มันเป็นผมคิดว่ามันจะเป็น deck หลักผมอีก deck หนึ่ง ก็ ถ้าใครที่ดูช่องผมก็จะรู้ว่า มันมี deck อยู่ deck หนึ่งเป็น deck แรกที่ผมเล่นบัดดี้เลย จัดเลยนะ คือดึง sleeve เอา sleeve ออกมาใส่ deck นี้แทน ก็โอเค มาเริ่มรีวิวกันเลยแล้วกันนะ ก็โอเค อันนี้เป็นกังก้า ก็กากันทัวดากอน ห้าใบบัดดี้นะฮะ ก็ จะวางความไว้อย่างนี้ครับนะ แล้วก็ อันนี้ กากันทัวดากอน slash mode มี จี โว ความสามารถตามนี้เลย เมื่อ จี โว จะ แสดงไอเทม อันนี้ถ้าถูกคอลง อันนี้เป็น กากันทัวดากอน Recover Mode ถ้าเกิดว่า ลงจากสนามด้วย G ลงจากสนาม จะได้รับหนึ่งเลือด แต่ถ้าลงได้ จี โว ได้สองเลือด ก็เป็นสาม โอเค แล้วก็ตัวนี้ เราเฟรมการ์ดดากอน ก็ ตามนี้เลยนะ ขอไม่อ่าน skill นะครับ มันยาว ถ้าอ่านทุกใบก็น่าจะยาวเหมือนกัน ส่วนกะบัตอันนี้ คา คาเกน การดากอน ก็ อ่านยากนิดหน่อยแต่ก็โอเคนะ อันนี้ไม่มี skill เอ่อกลัวอ่านชื่อผิดงั้นก็ อ่านชื่อการ์ดกันเอาเองนะผม ก็ไปต่อ ต่อมาใบนี้ อ่าตัวนี้ให้มาสองใบ ก็ส่วนใหญ่ที่ให้สองใบนี้น่าจะเก่งนะ ตัวนี้ ไม่มี skill หรือเปล่า อ๋อ มีมีมีบวก power สองพัน power defense อ๋อ power power โอเค ไปใบต่อไปกันเลยดีกว่า อ่า monster หมดแล้วนะ ต่อมาเป็นการ์ดเวทมนต์ ใบนี้ อืม แกแกนทัว เด็กซิคอน ก็ตามนี้เลย โฟกัสตัวที่กล้อง เออ นี่ โอเค สองใบ ใบนี้ก็ความสามารถที่ดูมา ที่อ่าน skill มาเล็กน้อยนะ คล้ายๆกับดาโกเอเนจีที่อยู่ใน deck แจ็คอะ อันนี้ Dragon Shield โล่แห่งมังกรเขียว อ๋อ Dragon Shield ชินโล่แห่งมังกรเขียว โอเค ใบนี้บวกสาม ถือว่าเยอะมากเลย อันนี้ก็โล่ฟ้าก็ปกติเคยเห็นกันหมดแล้วนะ อันนี้ ดาบ ดาบแห่งมังกรเทพ การเซเบอร์ กาเซเบอร์ กาเซเบอร์ ก็ skill ตามนี้ ต่อมาเป็น item เหมือนกัน อันนี้สองคี power สองพัน อืมพอใส่จะได้พลังเพิ่มสองพลังชีวิตเพิ่มหนึ่งหน่วย อ่านี่การ์ดใบนี้สองใบ แล้วก็ไม้ตาย ไม้ตายนี่ขออ่านหน่อยแล้วกันนะ ก็ การ์ดใบนี้ กากัน เทส พานิเชอร์ ก็ เมื่อรายการนี้ได้เมื่อคู่แข่งพลังชีวิต ต่ำกว่าสี่หน่วย เราสามารถเราต้องผู้เล่นทุกคนต้องไม่มี monster ในช่องกลาง และบนสนามเรามีมอนเตอร์ monster มังกรเผ่ามังกรเทพ จ่ายสาม gauge สร้างความเสียหายพลังชีวิตคู่แข่งสี่หน่วย แล้วก็ แฟกกระจอกก็งอกงอกง่อย ก็ ขอจบการ รีวิวเพียงเท่านี้นะครับ ก็ ถ้าชอบกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วยนะครับผมครับ